สวัสดีครับวันนี้ผมเอโก้ครับผมอยู่กับตัว TOYOTA PRIUS นะครับในรุ่นรถที่เป็นไฮบริดนะครับระดับนี้แล้วเนี่ยวันนี้จะต้องเปลี่ยนเป็นตัวจอ Android ตรงรุ่นก่อนอื่นใดเลยเรามาดูกันว่าจอที่ติดมากับรถเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ใน TOYOTA PRIUS รุ่นนี้เนี่ยนะครับก็มาพร้อมกับชุด control พวงมาลัยนะครับที่เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวจอเดิมของเขาเนี่ยก็จะอยู่ภายใต้คอนโซลที่เป็นกึ่งสีเทา นะครับ กึ่งสี เทาเกือบจะ ดำนะครับแต่ว่าข้างบนเนี่ย ก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็มุมด้านในเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ตัวเนื้อจอเขาก็จะเป็นของ TOYOTA นะครับที่ใส่แผ่นได้นะฮะแล้วก็จะมีช่อง เหมือนตัว SD card ที่เป็นระบบน่าจะเป็น GPS นะครับแล้วก็จะมีตัว เปิดปิดเปิดเสียงนะครับ เป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนชิ้นนี้ออกนะครับ เพื่อทำให้เขาเป็นตัว จอ Android ขึ้นมานะครับ แล้วก็เพิ่มระบบเป็นกล้องถอยหลังเข้าไปด้วยครับส่วนตัวในระบบของกล้องถอยหลังเนี่ยเดี๋ยวเราจะบรรจุกล้องถอยหลังไปที่บริเวณตรงนี้นะฮะแล้วก็ทำให้รถ TOYOTA PRIUS รุ่นนี้มีกล้องถอยหลังเข้าไปด้วยนะครับ เลยเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ โอเค สำหรับในรุ่นนี้เราก็มีกล้อง หน้ารถระบบ Android ให้ด้วยนะครับเมื่อเวลาเรา เปิดกล้องหน้ารถก็จะขึ้นเป็นฟังก์ชันนะครับที่บันทึกภาพ แล้วก็สำหรับท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์จอ Android ตรงรุ่นจากบริษัท MICHGA นะครับสำหรับใน Toyota Prius นะครับ2009 ถึง 2016 นะครับสามารถโทรมาหา P1 ของเรานะครับได้ที่ 029323485 0845244433 ครับเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ www.carpromarket.com นะครับอยากจะสอบถามข้อมูลแบบไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายก็เข้ามาที่ @pone นะครับใน Line แอด แล้วก็เรายังสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามผลงานดีๆของพวกเรานะครับหรือว่าเยี่ยมชมสาขา P1 ทั้ง 20 สาขาทั่วประเทศไทยได้วันนี้ผมนะครับเอโก้ก็ลาก่อนนะครับไปพร้อมกับตัว จอ Android สำหรับ Toyota Prius นะครับรุ่นนี้วันนี้ลาก่อนนะครับบ๊ายบายฮะ